สวัสดีครับ ผมต้นเปิดไพ่ดูดวง คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ มหากาพย์กรรมคนที่เอาเปรียบคุณนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า คนที่เอาเปรียบความใจดีของคุณ ต้องจ่ายคืนด้วยอะไรบ้างนะ มาผมขออนุญาตเปิดไพ่ดูดวงให้คุณนะครับ คนที่เอาเปรียบคุณนะ สิ่งที่เขาจะต้องจ่ายคืนก็คือว่า ทำการสิ่งใดผลงานไม่เข้าตากรรมการ ไม่ถูกอกถูกใจลูกค้านะครับ ไม่ถูกอกถูกใจ ผู้บริหารนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ทำไม่เป็นที่สนใจ ไม่ ถูกใจไม่เป็นที่สนใจของ ลูกค้าผู้บริหารหรือ เหล่ากรรมการเหล่านั้นนะครับ แล้วก็ เสน่ห์หายไปด้วยนะ เสน่ห์หายซะด้วย ถัดมา สิ่งที่เขาจะต้องจ่ายคืนนะ เขาจะจ่ายคืนในรูปแบบไปลุ่มหลงกับของที่ เขาชอบนะครับ แล้วก็หมดตังค์ไปเยอะมาก เอาเปรียบความใจดีของคุณ หากเขาเอาทรัพย์ของคุณโกง หรือ ทำอะไรเกี่ยวกับทรัพย์นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาก็คือว่า เขานั่นแหละจะไปลุ่มหลง กับของที่ชอบแล้วก็เสียเงินอย่างหนักเลยนะครับ แล้วก็ จะหลงไปกับ ตัณหาราคะ นะครับกิเลสนะ ลุ่มหลงมัวเมาไปกับของเหล่านั้น แล้วความลับที่เอาเปรียบคุณไว้นะครับ ความลับที่พวกเขาเคยเอาเปรียบคุณ เรื่องที่พวกเขาเคยเอาเปรียบคุณจะถูกเปิดเผย นะครับ ถัดมาโอ้โหเพื่อนไม่คบ <laughs> คนไม่นิยม คนไม่เมตตา คนไม่คบนะครับ หาคนจริงใจไม่ได้เลยนะ ชีวิตไม่ได้อยู่อย่างสงบสุขนะครับ ชีวิตไม่ได้อยู่อย่างสงบสุข ไปเจรจา ไปติดต่อ ประสานงาน มักจะไม่ได้รับความเอ็นดู มักจะมีปัญหา มักจะไม่ราบรื่นนะครับ กับคนรอบตัว ไม่สมัครสมานสามัคคีกันเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่เขาต้องจ่ายนะ ทีนี้ ในมุมมองของความรัก อาจจะมีความสัมพันธ์หลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขามีคู่อยู่แล้ว แต่หาคนเข้ามาเพิ่ม หรือคู่ของเขามีคนอื่นนะครับ หรือตัวเขาเองไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของนะครับ กลายเป็นความสัมพันธ์ที่หลายคนนะครับ แหมไม่ดีเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ดีเลยนะเนี่ยถัดมา งานยาก งานหนัก มาลงที่เขานะครับ คนที่เอาเปรียบคุณนั้นนะ ต้องจ่ายคืนด้วยการที่งานยากงานหนักมาลงที่เขา แล้วก็กำหนดการที่คาดไว้ กำหนดการที่อยากได้ ที่วางไว้ จะต้องเลื่อนออกไปนะครับ ไม่เป็นไปตามที่คิด <coughs> ถัดมา สิ่งที่เขาต้องจ่ายก็คือว่าสูญเสียความสิริมงคล สูญเสียความรุ่งโรจน์ในชีวิตไปนะครับ มักจะสังเกตได้จากการที่หยิบจับสิ่งใดแล้ว มักจะจัดการไม่ค่อยได้ ถ้ามีงานหนักงานเยอะเข้ามาจะจัดการไม่ค่อยได้นะครับ ไม่สามารถจัดการได้ แล้วก็รู้ไม่เท่าทันคนนะ รู้ไม่เท่าทันคน แล้วก็ไม่ค่อยสังเกต จนเป็นเหตุให้ถูกหลอกถูกต้มถูกโกงได้นะครับ <laughs> ความลับถูกเปิดเผยจริงๆด้วยนะครับ <laughs> ใบนี้ยืนยันนะว่า เอาเปรียบคุณไว้ยังไงนะ เอาเปรียบคุณไว้ยังไง ผู้คนเขาจะได้รู้ก็ที่นี่แหละนะครับ ความลับถูกเปิดเผยหมดเลยนะครับปิดไม่ได้เลยนะ แล้วก็ สิ่งที่เขารับปากกับใครไว้เขาก็ทำไม่ได้นะครับ สิ่งที่รับปากกับใครไว้ทำไม่ได้ พร้อมกับความลับถูกเปิดเผยในเวลาเดียวกันโอ้โห หนักนะครับหนักเลยนะ ถัดมา ต้องได้อยู่คนเดียว ต้องได้เฟดตัวออกจากสังคม มาอยู่คนเดียว เพราะว่า ผู้คน ไม่คบนะครับผู้คนไว้ใจไม่ได้ผู้คนรอบข้างไว้ใจไม่ได้คบไม่ได้นะ หรืออาจจะเป็นตัวเขาเองนั่นแหละที่คบไม่ได้คนไม่คบนะครับ <laughs> ถัดมาครับ ใบนี้มาย้ำเตือนว่า เขากับคนรอบข้างกับหุ้นส่วน ไม่สามัคคีกันจริงๆนะ คือมันคิดไปคนละทางนะครับ ความคิดไปคนละทางไม่ได้คิดไปในทางเดียวกันนะครับไม่สามัคคีกันเอาซะเลยนะครับ แล้วก็จุดสูงสุดที่อยากได้ไปไม่ถึงนะครับ จุดสูงสุดที่อยากได้ไปไม่ถึงเลย ถัดมา สิ่งที่ต้องจ่ายก็คือ อำนาจวาสนาบารมีถอยนะครับ อำนาจวาสนาบารมีถดถอยแล้วก็ เป็นหัวหน้าใครไม่ได้เป็นผู้นำใครไม่ได้ เป็นเจ้าของกิจการแต่ไม่มี บารมีอะไรเลยนะครับ เป็นข้าราชการระดับสูงแต่ไม่มีบารมีอะไรเลยนะ นอกจากนี้ สิ่งที่ต้องจ่ายอาจจะเป็นการสูญเสียความมั่งคั่งโภคทรัพย์ก็ได้นะครับ และ ผลกรรมผลของการกระทำเอาเปรียบคุณไว้ยังไง ก็ต้องโดนไปตามนั้น นะก็จะต้องเจอแบบนั้นนะครับ เอาเปรียบคุณยังไงล่ะนะครับ ฉวยโอกาสความใจดีหาประโยชน์ของความใจดีของคุณยังไงนะครับ ก็จะโดนอย่างนั้นแหละนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องถามหา ว่า จะมีโอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดีไหมไม่มีนะครับ ผลกรรมผลของการกระทำต้องรับไปอย่างนั้นล้วนๆนะครับไม่มีใครช่วยได้มันคือ วิบากกรรม ที่เอาเปรียบคุณนะครับ งานอาจจะซบเซา คนอาจจะหมดไฟทำงานก็ได้ หรืออาจจะป่วยก็ได้ นะครับไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหน ต้องรับไปอย่างนั้นนะครับ ไม่มีใครแก้ได้นะครับ แล้วก็มีคนมาหาผลประโยชน์นี่ จากความใจดีจากความเอ็นดูของเขาหรือมาเอาเปรียบเขานะครับ อย่างนั้นเลยนะตามนั้นเลย เราแก้ไม่ได้ซะด้วยสิ ทีนี้เรามาดูกันครับว่า ไพ่อยากจะอวยพรหรือแนะนำอะไรให้คุณ โอ้โห อันนี้ไพ่ น่าจะอวยพรนะครับใบแรก ไพ่บอกว่า ทุกอย่างที่ทำ จะปกครองได้จะจัดการได้ สำเร็จอย่างง่ายดายสำเร็จสมหวังทุกประการสำเร็จทุกอย่าง ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะดูเป็นเรื่องยาก ให้รู้ไว้ว่าสำเร็จนะครับ สำเร็จสมหวังทุกประการเลยนะ อำนาจบารมีของคุณก็จะมานะครับ ผลงาน ดีมากนะครับ สิ่งที่ทำ ผลงานออกมาดีมากทำธุรกิจการค้ากำไรมหาศาล สิ่งที่ว่ายากจะทำสำเร็จอย่างง่ายดายด้วยความสามารถของคุณนะครับคุณบริหารจัดการได้ปกครองได้นะครับ แล้วก็ ทุกอย่างที่คุณทำ จะมีความเจริญรุ่งเรือง นะครับ ผู้คนจะสนับสนุน support ช่วยเหลือโดยเฉพาะเพศหญิงเพศแม่นะครับ แถมตัวคุณนั้นยังมีโชคลาภด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภที่มาจากการงานหรือโชคลาภในการเสี่ยงโชคนะครับ ทีนี้ก็ต้องแนะนำว่า โชคลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคเนี่ยลองไปขอจากภูตผีที่เป็นเพศหญิงเพศแม่ดูนะครับ หน้าไพ่แนะนำมาแบบนี้นะครับ แล้วไพ่บอกว่าคุณจะอายุยืนยาวด้วยเนี่ย ครองตัวในทางที่ดีงามไว้แล้วกันนะครับ ทีนี้ เอาฤกษ์เอาชัยด้วยการเอา ดอกไม้เอาพวงมาลัยเอาผ้าสามสีไปไหว้พระ ไปไหว้ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณเคารพนับถือนะครับ ถัดมา ไพ่บอกว่า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน ประดับยศ อย่างแน่นอนนะครับ มีโอกาสได้โชคลาภ เช่นบ้านรถที่ดินนะครับ ทีนี้ ไพ่อยากจะแนะนำว่าการที่จะได้ทุกอย่างที่ว่ามานี้ ขอให้ครองตัว โดยที่ อย่าผิดศีลข้อ3จะทำอะไรขอให้นึกถึงสิ่งที่จะตามมานะครับ ลองคิดให้ถี่ถ้วนในทุกอย่างที่ทำ เนื่องจากมันสำเร็จมันราบรื่นทุกอย่างเนาะ แต่ ก็ จะลืมไม่ได้นะครับว่า สิ่งที่คุณคิดจะพูดไปนี้คิดจะทำไปนี้ มันกระทบต่อใครหรือเปล่านะครับ มันกระทบกระเทือนต่อจิตใจคน ที่คุณกระทำต่อเขาหรือเปล่า นะ แล้วก็ ความเสน่ห์แรงของคุณนะความเสน่ห์แรงของคุณ หากดึงดูดคนที่มีคู่แล้วเข้ามาจงตัดใจซะนะครับ แล้วก็อย่าใช้เสน่ห์ของตัวเองไปยุ่งกับคนที่มีคู่แล้วหรือถ้าหากว่ามีคู่แล้วอย่าใช้เสน่ห์ไปหาคู่เพิ่มนะครับ ให้ใช้เสน่ห์ไปในทางที่เจริญไปในทางที่ดีงามนะครับ แล้วคุณปรารถนาอะไรมันจะสำเร็จสมหวังทุกประการนะครับ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองด้วย ผู้คนสนับสนุนเมตตา support เป็นอย่างดี นะ มีทั้งโชคลาภ มีทั้งความสำเร็จความก้าวหน้านะครับ เอาตามนี้นะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจมาดูกันเยอะๆมาติดตามกันเยอะๆนะครับ ผมลงคลิปทุกวันนะครับ ช่วงประมาณเที่ยงแล้วก็ช่วงประมาณ1 ทุ่มนะ ฝากติดตามผลงานในช่วงเวลานั้นด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งดีงามที่คุณคาดหวังผมขอให้สำเร็จสมหวังทุกประการนะครับ เป็นกำลังใจให้ เราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ